โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ CC นะครับ โอเคสำหรับการทำ CC แบบนี้นะครับก็ง่ายมากๆนะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะจริงๆนะครับในคลิปวิดีโอนี้ โอเคขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดบวกมาเลยนะครับกดเพิ่มสี่เหลี่ยมกดสามจุดตรงนี้ กดยืดตามหน้าจอ ปุ๊บแล้วกดย้ายและแปลงแล้วก็กดที่ซูมนะครับแล้วก็ซูมมาสักหน่อย โอเค แล้วก็ให้เรากดมาที่สี่เหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็ให้กดมา double กดตรง layer นะครับแล้วก็กด double มากดทำซ้ำ ปุ๊บ โอเคผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคผมว่าเออเราลบสองอันนี้ออกก่อนดีกว่าเราให้เรามาทำอันแรกก่อนดีกว่า กดมาที่เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ให้กดเพิ่มเอฟเฟกต์ไป แล้วกดมาที่อื่นๆนะครับหาตรงนี้อื่นๆกดคัดลอก background แล้วก็ให้เรานะครับกดมา การตั้งค่ามาตรฐาน ตรงนี้ ต่อ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เรากด double ไปเลย โอเคกด double มาสามอัน แล้วก็ให้เราปิดเออให้เราเปิดไว้นั่นแหละดีแล้ว ก็ให้กดอันมาแรกนะครับ ปุ๊บ กดเอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์มา โอเคแล้วก็ต่อจากนั้นก็ให้กดมาที่ เอ่อที่สีและแสงตรงนี้ ปุ๊บ กดกลับสีเอฟเฟกต์กลับสี กดเพิ่มไป แล้วกดเพิ่มเอฟเฟกต์มาอีกที ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เรากดมาที่เบลอ กดเบลอแบบกล่องอันนี้ ปุ๊บ แล้วกดการตั้งค่ามาตรฐาน แล้วก็เรามาปรับตรงเบลอนะครับให้เบลอ ให้มากกว่านี้ เบลอสักประมาณ อืมสักประมาณเท่านี้ ปุ๊บกดกลับมา กดการผสมสีและความทึบแสง กดความคมชัดแล้วกดซ้อนทับไป โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็ให้เรากดมาที่อันที่สองอันนี้ อันที่สอง อันนี้นะครับอันที่สอง ปุ๊บกดมากดเพิ่มเอฟเฟกต์ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ไป แล้วก็ให้เรานะครับกดมาที่อื่นๆ เอฟเฟกต์ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับนี่อันนี้เอฟเฟกต์ อาร์ จี บี กดไป แล้วกดมาที่การตั้งค่ามาตรฐาน ปุ๊บแล้วก็เราเราก็มาปรับเอฟเฟกต์กัน ตรงช่อง B นะครับตรงแถวที่สามเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น G มันก็จะได้แบบนี้ โอเคแล้วกดเพิ่มเอฟเฟกต์ไป กดสีและแสง แล้วกดความอิ่มตัวอันนี้ ความอิ่มตัวและความสดใส ปุ๊บกดเพิ่มไป แล้วก็ความอิ่มตัวนะครับให้เราปรับสุดไปเลย ความสดใสก็แล้วแต่คนผมก็จะปรับประมาณเท่านี้ หนึ่ง จุดสาม ปุ๊บ ให้เรามาอันที่สาม อันที่สามอันนี้ ปุ๊บ กดมาเลย กดเพิ่มเอฟเฟกต์ไป แล้วกดมาที่ เอฟเฟกต์ อาร์ จี บี เหมือนเดิม อันเดิมเลย ปุ๊บ แล้วก็ให้เรามาปรับแถวที่สองนะครับ แถว G ปรับให้มันให้มันเป็น Y แบบนี้ โอเค แล้วกดกลับมาที่ เอฟเฟกต์ กดเพิ่ม เอฟเฟกต์ ไป แล้วก็ให้เรากดมาที่สีและแสง เลื่อนลงไปข้างล่าง กดไฮไลท์และเงา อันนี้ ไฮไลท์และเงา เอ้ย อันนี้ อันนี้ ปุ๊บ ให้เราเพิ่มไฮไลท์ให้เต็มเลย ส่วนเงาให้เราปรับลงมา ลงมาสักประมาณ สามสิบ ให้ให้มันได้แบบนี้ มันก็จะได้พวก ซี ซี นะครับ แบบยังไงอะ ที่จริงมันปรับตามใจชอบได้เลยนะ นี่ปรับความอิ่มตัวอะไรอย่างนี้ก็ปรับเพิ่มได้เลย จริงๆมาปรับไฮไลท์ก็ได้นะ สีมันก็จะสดขึ้นถ้าปรับไฮไลท์ นี่ มันก็จะสดแบบนี้ โอเคก็สิ้นสุดเท่านี้แล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อย ก็สำหรับการทำ ซี ซี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ